เราจะเล่าเรื่องหุ้นเว้ยคือตอนเนี้ยเราไปอ่านมาละ ไม่ตรงนะเว้ยพออ่านว่า ในข่าวบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเว้ยตัวนี้ขึ้นเว้ยแต่ในข่าวบอกว่าตัวเนี้ยมันเล่นตัวนี้ลง ข่าวเมื่อวันศุกร์อะ สงสัยเนี่ยแค่2 วันเนี่ยข่าวเปลี่ยนอีกแล้วพอไปลงสนามจริงอะมันไม่เหมือนในข่าวเลยนะเว้ย จริงเหรอราคาอยู่ดี10 โมงมันก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็นิ่งเลย จริงนะ นิ่งเลยแล้วก็ขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึงมันเหมือนเป็นจังหวะเล่นสั้นอะ เหมือน10 โมงแกต้องซื้ออะ10 โมงครึ่งขึ้นละแกต้องขายแล้วเสร็จ11 โมงขายเสร็จอยู่เฉยๆละ11ลงละลงละ เหมือนเป็นเล่นวันเดียวจบอะเหมือนการพนันอะอารมณ์อันนี้อารมณ์ประมาณเนี้ย อารมณ์มันไม่น่าเขาถึงหาเงินได้วันละพันสองพันกันเพราะเขาเอาเงินลงทีนึงหลัก300,000 400,000อะเขาถึงหาเงินได้ทีละพันเพราะจังหวะเร็วนั่งเฝ้าจอแม่งทั้งวันอะเออไม่น่าเขาถึงหาเงินเป็นอาชีพได้พวกเนี้ยมันเป็นสูตรอย่างนั้นสมัยเนี้ยมันเล่นเร็วจบเร็ว